790,000 800,000อยู่ไหนคะ 790,000 บาท 2406 ค่ะ 790,000 บาทค่ะ 790,000 บาท 2406 ค่ะ 790,000บาท 800,000 ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
800,000 บาท 1599 ค่ะ 800,000 บาท
ค่ะ
800,000 บาท 800,000 บาทนับ 1 800,000 บาทนับ 2 801,000 ค่ะ
นับหนึ่งนับสองเปลี่ยน
802,000 ค่ะ 820,000 บาทค่ะ 1679 ค่ะ 820,000 บาท 1679 820,000 บาทนับ 1 820,000 บาทนับ 2 803,000 804,000 805,000ไหมคะ805,000นะคะ
นับหนึ่ง นับสอง
850,000 บาทค่ะ 850,000 บาท 2405 ค่ะ 850,000 บาท 850,000 บาทนับ 1 850,000 บาทนับ 2 806,000 ค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
860,000 บาทค่ะ 860,000 บาท 807,000ไหมคะ 2405 806,000ด้านนี้ค่ะ 860,000 บาท 807,000ไหมคะ 860,000 บาทด้านนี้นะคะ 860,000 บาทคุณพี่หมายเลขอะไรคะ806,000 2021 ค่ะ 860,000 บาท 2021 นับ 1 ค่ะ
นับหนึ่งค่ะ
860,000 บาทนับ 2
นับสองค่ะ
807,000 808,000ค่ะ 880,000 บาท 1679 ค่ะ 880,000 บาท 880,000 บาท 809,000ค่ะ 809,000 2057 ค่ะ 890,000 บาท 890,000 บาทนับ 1 890,000 บาท 2 900,000 บาท
นับหนึ่งนับสองเปลี่ยน
1679 ค่ะ 900,000 บาท 1679 900,000 บาทนับ 1 900,000 บาทนับ 2 901,000 902,000ไหมคะ
นับหนึ่งนับสอง
902,000นะคุณพี่ 920,000 บาทขอบคุณค่ะ 2405 ค่ะ 920,000 บาท 920,000 บาทนับ 1 920,000 บาทนับ 2 903,000ค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
903,000 2057 930,000 บาท 930,000 บาทนับ 1 930,000 บาทนับ 2 930,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง
2057 มากกว่าไหมคะ 930,000 บาทนับ 3 ค่ะ
ขายค่ะตกลงขายที่ราคา 930,000 บาทนะคะที่ป้ายหมายเลข
2057 คุณพี่ชูป้ายสูงๆอีกทีนะคะ
ชูป้ายด้วยนะคะค่ะ
2057 ยกป้ายสูงๆถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะวันนี้นะคะมีท่านผู้สนใจมาร่วมประมูลกันเยอะนะคะเวลาประมูลได้ค่ะอย่าลืมชูป้ายสูงๆนะคะเจ้าหน้าที่จะได้ไปหาถูกตัวนะคะแล้วก็จะนำเอกสารไปให้ท่านเซ็นนะคะทุกครั้งค่ะที่ประมูลได้ต้องมีการเซ็นเอกสารที่เรียกว่าสลิปด้วยนะคะถ้าไม่ได้ต้องตามด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเสียสิทธิ์การประมูลได้ไปนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะรักษาสิทธิ์ของตัวท่านเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ถัดมาเลยค่ะมาดูลำดับต่อไปค่ะ42ค่ะ Mercedes-Benz ค่ะคันนี้ E200K นะคะคันนี้ผลิตมาในปี 2007 ค่ะคันนี้เป็นสีเทาค่ะ
4 ประตูคันนี้ E200K นะคะราคาเปิดประมูลค่ะ 1,50,000 บาท 1,50,000 บาท คันนี้ E200K ผลิตขึ้นปี 2007 1,50,000 บาทมาชมรถกันก่อนได้นะคะตรวจสอบสภาพรถนะคะเมื่อวานชมกันเฉพาะภายนอกวันนี้ค่ะมาชมกันภายในเลยนะคะห้องโดยสารและก็ห้องเครื่องค่ะตรวจสอบ มั่นใจแล้วยกมือค่ะ 1,50,000 บาท เห็นไหมคะ 1,050,000 บาท
ได้ไหมคะ
เราอาจจะทำการประมูลกันเร็วขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็เลยเวลาควรจะหลายคันไปแล้วนะแต่นี่ยังอยู่กันแค่ 42 คันเท่านั้นเองนะคะ วันนี้มี 289 คันเลย
ค่ะ
ถ้าไม่มีใครยกนะคะโฆษกก็จะนับผ่านไปเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งท่านให้มาแล้วค่ะ1,060,000 บาทให้มาแล้วค่ะ1,060,000 บาทท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ยกมือเลยค่ะ
ค่ะ
1,060,000 บาท คุณพี่หมายเลขอะไรนะคะ หมายเลขอีกทีค่ะ 1400 ค่ะ1,060,000 บาท ท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญเลยค่ะ1,060,000 บาท1,60,000 บาทนับ 1 1,60,000 บาทนับ 2อยู่ที่หมายเลข
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ
1400 นะคะ 1400 ค่ะ 1,60,000 บาท ท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญเลย
ใช่ค่ะ
คุณพี่ขอชมรถก่อน ชมรถก่อนได้ค่ะ เราให้เวลานะคะ ลองตรวจสอบดู ของที่ทราบด้วยนะคะหมายเลข800บาทที่หมายเลข1293 ค่ะ800,000 บาทค่ะ810,000 ค่ะ810,000 บาท 1400มากกว่ายกไปเลยค่ะ810,000 บาท810,000 บาทนับ1 810,000 บาท 2 803 804 ค่ะ810,000 บาท 1599 810,000 หญิงดู
ถ้าจะปีนขึ้นไป
หรือจะปีนขึ้นไปก็ได้นะคะเข้าไปดูนะห้องเครื่องห้องโดยสารภายในห้องโดยสารเป็นยังไงบ้าง
เอา เอาลงได้ไหมเอาลงได้ไหม ดูฮะท่านใด
จะดีเหรอคะคุณ ลองดูนะคะตรวจสอบกันดูนะคะคันนี้โอ้โหราคาเปิดประมูลค่ะ
ครับ
600,000 บาท
600,000 บาท นำไปปรับสภาพนำไปล้างทำความสะอาดนำไปทำนิดหน่อย
หนึ่งท่านให้มาแล้วค่ะ 610,000 บาทให้มาแล้วค่ะท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ยกไปเลย 610,000 บาทค่ะ
มาแล้วครับครับ ครับ
มากกว่า
ลำดับต่อไปค่ะ มาดูกับลำดับที่ 92 นะคะ 92 ค่ะ คันนี้กับ BMW ค่ะ คันนี้ X6 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ผลิตมาในปี 2008 ค่ะ
92ค่ะนะ BMW X6 ค่ะ
ค่ะ
ผลิตในปี 2008 ราคาเริ่มต้น 1,360,000 บาท มาเลย2 ล้าน 5นะคะ2 ล้าน6
เปลี่ยน
2ล้าน6แสนค่ะ 2ล้าน 7ค่ะ2ล้าน7
เปลี่ยนค่ะ
2ล้าน8 2ล้าน9 3 แสน3ล้านให้มาแล้วขอบคุณค่ะ3ล้านค่ะ 3ล้าน1แสนค่ะ3ล้าน2แสนค่ะ1046ค่ะ3ล้าน3 แสนค่ะ3ล้าน4แสนค่ะ3ล้าน4แสนบาทมากกว่าเชิญเลยค่ะ3ล้าน4แสนบาทคุณพี่ยกป้ายอีกทีค่ะ3ล้าน4แสนบาทหมายเลข
เปลี่ยน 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 602 ค่ะ
3ล้าน4แสนบาท
ราคาอยู่ที่ท่านต้องการเลยฮะ
ถูกต้องขอมา
ว่ามา
ว่ามาเลยค่ะไม่ต้องพูดถึงราคาเปิด
ว่ามา
สำหรับวันนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ6ล้านให้มาแล้วขอบคุณ6ล้าน7ล้านนะคะคุณพี่6ล้าน5 7ล้านนะคะ7ล้านนะคุณพี่7ล้านให้มาแล้วค่ะ7ล้านค่ะ7ล้านบาท1378ค่ะ7ล้านบาทมากกว่าเชิญค่ะ7ล้านบาท1378ค่ะมากกว่ามีไหมคะ7ล้านบาท1378คุณขนลุกอ่ะ7ล้านบาทค่ะมากกว่ามีไหมคะท่านใดสนใจรีบยกมือเป็นเจ้าของนะคะคันนี้7ล้านบาทให้มาแล้วค่ะ1378ค่ะ7ล้านบาทนะคะโอ้โห คุณทิติหายไปไหน
พี่มุงกันที่ข้างหลังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
คุณทิติหายไปในฝูงชน
ผมก็มองไม่เห็นเลยอ้าวเร็วเท่าไหร่แล้ว
7 ล้านบาทให้มาแล้วค่ะ1378ถ้าไม่มีจะนับขายแล้วนะคะ
ผมช่วยคุณไม่ได้เลยนะข้างหลังยกสูงๆเลยนะ
มีไหมคะ7 ล้านบาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งแล้ว
7 ล้านบาทนับครั้งที่สองค่ะ
นับสองแล้วครับ
7 ล้านเท่าไหร่คุณพี่เท่าไหร่คะ7 ล้าน
10,000
7 ล้าน5 7 ล้าน5แสนบาทขอบคุณค่ะ
โอ้ 7,500,000 บาทนะ
เท่าไหร่คะ 7 ล้าน5 7 ล้าน1แสน
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะคะ
50,000
7 ล้าน5หมื่นโอเค7 ล้าน5หมื่นบาทค่ะไม่เป็นไรคุณพี่ค่อยๆก็ได้หมายเลขอะไรคะ
1378ใช่ไหม
7 ล้าน1แสนนะคะ7 ล้าน2แสน เท่าไหร่คะ7ล้านเท่าไหร่คะคุณพี่7 ล้าน2แสนนะคะ7 ล้าน2แสนบาทขอบคุณค่ะ1378 7 ล้าน2แสนบาท คุณพี่คะ
กรรมการนั่งไม่ติดแล้วกรรมการนั่งไม่ติดแล้ว
ขออีก50,000ก็ได้ค่ะ
แล้ว
7,250,000ขอบคุณค่ะ7,250,000บาทค่ะคุณพี่ เราอย่าไปยอม มันมีคันเดียว7,250,000บาท
เรื่องปั่นนี่เก่งอยู่แล้ว
เร็วๆคุณพี่7 ล้าน3ไหมคะ
หายแล้วนะ
7 ล้าน3 แสนนะ7 ล้าน3แสนนะคะคุณพี่7,250,000บาทด้านนี้ค่ะ7 ล้าน3ไหมคะ ถ้าไม่งั้นจะนับขายแล้วนะคะแล้วคุณพี่จะเสียดาย7,250,000 บาทนับหนึ่งค่ะ
250,000 นับหนึ่งครับ
7,250,000บาทนับสองค่ะ
นับสองครับ
คุณพี่ขอหมายเลขดี7,250,000บาทอยู่ที่หมายเลข1341นะคะ
คันนู้นยกหรือเปล่าเนี่ย
ทางไหนคะ
คันนู้น182ยกเปล่า
เท่าไหร่คะคุณพี่7 ล้าน3 7 ล้าน3แสนบาท7 ล้าน3แสนบาท
มาละ 7,300,000 บาท
มีคู่แข่งมาแล้วค่ะคุณพี่
หมายเลข 182
ของดีอย่างนี้มันไม่ได้กันง่ายๆคุณพี่เราต้องมีการแข่งขัน7 ล้าน3ให้มาแล้วคุณพี่คะ อีก50,000ไหมคะ7 ล้าน3แสนบาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
7 ล้าน3แสนบาทนับสอง
สอง
หมายเลขคุณพี่หมายเลขอะไรคะขอหมายเลข
แปด
182 7 ล้าน3แสนบาทอยู่ที่หมายเลข182นะคะมีไหมคะ7 ล้าน3แสนบาทนับสามค่ะ
ขายไปแล้ว7,300,000 บาทครับหมายเลข18 20 กว่าล้านและมาดูวันนี้ฮะราคาจะไปเท่าไหร่
คุณรู้ไหมตอนที่คุณพูดเนี่ยทุกคนนี่บอกหมดเลยราคา
เท่าไหร่
12 ล้านให้มาแล้ว
12 ล้านบาทแล้ว
ไม่กว่าเชิญเลยค่ะเท่าไหร่คะคุณพี่ เท่าไหร่คะ12 ล้านคุณพี่สูงมานิดนึงค่ะ1004นะคะกับราคา12 ล้านคันนี้ค่ะให้ราคามาแล้วท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญค่ะ
มีครับ
เท่าไหร่คะ
มีนะเท่าไหร่
12 ล้าน1แสนบาทค่ะ12 ล้าน1แสน2แสน10ล้าน12 ล้าน2แสนดิฉันขอเรียกแค่2แสน3แสนนะไม่ยากไม่ยาก10ล้าน12 ล้าน2แสนบาท
200,000 บาทใช่ครับ
3แสนนะคะ12 ล้าน3แสนค่ะ4แสนค่ะ4แสนบาท12 ล้าน4แสน5แสนไหมคะ 12ล้าน4แสนบาทแล้วมากกว่า 5แสนค่ะ
เป็นไงฮะ
เท่าไหร่คะ
12 ล้านนะ
12 ล้านแสนค่ะ 12ล้าน5แสนค่ะ6แสนค่ะ7แสนนะคะ 12ล้าน7แสนค่ะ8 แสนค่ะ
ครับ
12ล้าน8แสนค่ะ 2375 ค่ะ 12 ล้านกับ8แสนบาท 2375 มากกว่าเชิญค่ะ
12 ล้าน 8แสนบาท
12ล้าน8แสนบาท
มาด้วยฮะมาแล้ว
12ล้าน 13 ล้านขอบคุณค่ะ
13 ล้านไปแล้ว 1378
13 ล้านกับ 1378 นะคะ 13 ล้าน 1378 ให้มาแล้วค่ะ มากกว่าเชิญเลยค่ะ 13 ล้าน 1378 ค่ะ
เดี๋ยวครับ
13 ล้าน 1378 นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งครับไปยัง
13 ล้าน1แสนนะคะ
13 ล้าน1 แสนบาท
13 ล้าน 1แสนค่ะ2แสนไหมคะ
เปลี่ยนค่ะด้านหลังค่ะ
2แสนค่ะ 13 ล้าน2แสนค่ะ 13ล้าน3 แสนค่ะ
ยกสูงๆนะฮะเป็นไงนะ14 ล้าน
14 ล้านขอบคุณค่ะ 14 ล้านให้มาแล้วหมายเลขคุณพี่หมายเลขอะไรคะ
14ล้านไปแล้ว
คุณพี่คะขอหมายเลขนิดนึงหมายเลข
14 ล้านอีกทีฮะ 2อะไรเอ่ย 14ล้าน2169
14 ล้านให้มาแล้ว
ครับ
มากกว่าเชิญค่ะ 14 ล้าน 2169 มากกว่ามีไหมคะ
ครับ
14 ล้านนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
14 ล้านนับสองค่ะ
นับสองครับ
เปลี่ยนค่ะ
14 ล้าน1แสนบาท 14 ล้าน1แสนบาท 14 ล้าน2แสนบาทค่ะ 1262 ใช่ค่ะ
1262 ครับ
14 ล้าน2แสนบาท 3แสนไหมคะ
ครับ
14 ล้าน3แสนบาท
ไปแล้วฮะ
14 ล้าน5แสนบาทค่ะขอบคุณค่ะ 14 ล้าน6แสนบาทค่ะ
ให้มาแล้วฮะ
14 ล้าน6แสนบาท7แสนไหมคะคุณพี่
1262
14 ล้าน6แสนบาทหมายเลข
1262
นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งครับ
14 ล้าน6แสนบาท นับสองค่ะ
นับสองครับ
14 ล้านกับ6แสนบาทที่หมายเลข
1262
นับ
ดาวมีไหม
เปลี่ยนค่ะ 12 14 ล้านกับ7แสนค่ะ8แสนไหมคะ
14 ล้าน
14 ล้าน8แสนบาทค่ะ
มาแล้วฮะ
14 ล้าน8แสนบาท
มาลุ้นว่าจะถึง 15ล้านหรือเปล่า
9แสนไหมคะ 14 ล้าน8แสนบาทด้านนี้นะคะ
ครับ
14 ล้าน8แสนบาท นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งครับ
14 ล้าน8แสนบาท นับสองค่ะ
นับสองครับ
14 ล้านหมายเลข
1262
1 กับ8แสนบาทนะคะมีไหมคะ
มีไหมฮะมากกว่ามีไหม
นับ 3ค่ะ
14ล้าน8แสนบาทที่หมายเลข1262ประมูลได้ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากโอ้โหนี่รถที่ชื่อยาวมากที่สุดนะ F430 Scuderia Spider 16M
ค่ะ
Limited Edition 499 โอ้โหชื่อเขาเป็นไง
อย่างยาวค่ะ
499 คันบนโลกใบนี้
บนโลกที่คุณพูดเมื่อเช้าใช่ไหมคะ เป็น limited edition นะสำหรับคันนี้นะมีแค่
นะ ครับ
499 คันว่ามา
นี่ฮะ ติดมาแล้ว Limited Edition นะ499
คันนี้เท่าไหร่ล่ะคันนี้
จะได้เหรอครับ
เท่าไหร่คะ
อันนี้101ฮะเท่าไหร่ฮะให้มา 8 ไม่ได้นะฮะ8ล้านทองคำเหลืองฮะ
เท่าไหร่8 ล้านไม่เป็นไร มากกว่าเท่าไหร่คะคุณพี่ 10 ล้าน ขอบคุณค่ะ 10 ล้าน
โอ้โห
12 ค่ะ 12 ล้านค่ะ 13 ค่ะ 13 14 นะคะ 13 ล้าน 5 15 ล้าน ขอบคุณค่ะ 15 ล้านได้ไปแล้ว 16 ล้านค่ะ 16 ล้าน 2322 ค่ะ 16 ล้านนะคะ 10 16 5ค่ะ 16 ล้าน5แสนบาท 16 ล้าน5แสนบาท 17 ค่ะ 17 ล้านค่ะ 17 ล้าน 18ไหมคะคุณพี่ 17 ล้านด้านนู้นค่ะ 17 ล้าน 2322 ค่ะ 17 ล้านมากกว่าเชิญค่ะ 17 ล้าน 2322 เท่าไหร่คะ 18 18 ล้านไหมคะ 18 ล้านนะคุณพี่ 17 ล้าน5แสนบาท 17 ล้าน5แสนค่ะ 17 ล้าน5แสนบาท 18 ล้านค่ะ 18 ล้าน 2322 ค่ะ
เป็นเรื่องสนุกไปแล้วฮะ
18 ล้านกับหมายเลข 2322 ค่ะ 18 ล้านมากกว่ามีไหมคะ 18 ล้าน 2322 นับหนึ่งค่ะ
เปลี่ยน
18 ล้าน5แสนบาท 18 ล้าน5แสนบาทค่ะ 1378 18 ล้าน5แสนบาท
78
มากกว่าเชิญค่ะ 18 ล้าน5แสนบาทค่ะ 18 ล้าน5แสนบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
18 ล้าน5แสนบาทนับสองค่ะ
นับสองครับ
18 ล้าน5แสนบาทกับหมายเลข
1378
นับสามค่ะ
18,500,000 บาท1378ประมูลได้โอ้โหขอบคุณมากครับ